ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ จะต้องไปแค่อะไรทำไมถ้อยคำที่ลึกซึ้ง สรุปคำเดียวก็คือว่าฉันรักเธอ ไม่ว่าจะมีใครๆคนไหนที่สวยและเลิศเลอแต่ถ้าไม่ใช่เธอไม่ได้ใจ แต่ฉันก็รักเธอทั้งหัวใจ
เนี่ยขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นละอ๋อ
มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ และฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง และบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจ
แค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
คำถามที่มีคนถามเนี่ยมามากมายเหลือเกินก็คำถามนี้ก็เป็นหนึ่งช้อยที่เลือกมาตอบนะครับก็คือถามว่าทำไมปีนี้เนี่ยยังไม่กลับไปเรียนนะครับก็คือย้ายมาเรียนกรุงเทพแหละครับแต่ก็คือจะมาสอบหลายๆที่ก็คืออย่างแม่ฟ้าหลวงก็เอามาเขาเรียกว่าอะไรโอนหน่วยกิตไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่ออกมาแล้วก็ ตอนเนี้ยเข้าปีหนึ่งหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือมันต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ย คือเนี่ยก็ไม่ได้ขอเงินทางพ่อแม่มาตั้งเดือนกว่าๆแล้วก็คือเก็บตังค์มาอยู่กรุงเทพก็คือเก็บตังค์ใช้เองอะไรเงี้ยครับก็คือไม่อยากจะรบกวนทางบ้านแบ่งเบาภาระแล้วครับก็คือเลี้ยงตัวเองอะไรเงี้ยครับก็คือมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวหรือว่า ใช้เงินพอสมควรในการเข้ามหาลัยใหม่ก็คือ มันก็คงจะกลับไปเรียนปีหน้าแหละครับก็คือเก็บเงินได้แล้วแล้วก็ปรับตัวได้แล้วคงไปเรียนปีหน้าครับ ก็เนี่ยขอบอกได้เลยว่าคงจะคิดถึงมากๆแล้วก็คงจะ ไม่รู้ว่าคือช่วงชีวิตตอนนี้คือเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเนี่ยที่มีคนมารักหรือมีคนมาซื้อของให้ทุกวันซื้อกินซื้อของกินให้ซื้อของใช้ให้อะไรอย่างเงี้ย คือ เนี่ยอยากจะบอกทุกคนไว้ว่าทุกวันนี้เนี่ยพยายาม active ตัวเองแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนคิดไม่ผิดนะเลือกไม่ผิดนะที่มาเป็น FC Junior อะไรเงี้ยคือเนี่ยอยากจะตอบแทนทุกคนจริงๆเพราะว่าโอกาสมันน้อยก็จริงแต่เนี่ยพยายามหาช่องทางที่เนี่ยจะพัฒนาตัวเองไปได้ให้ทุกคนคิด ตอนนี้อยู่ในกองถ่ายนะครับขวัญเรือนนะครับที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตครับเพลงจูบนะครับเพลง5 4 3 2
ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น สายแสงจันทร์ที่เพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่ ฟ้าไกลไปด้วยกันเพื่อเป็นความฝันในเวลานี้ ฉันเพียงเธออยู่แต่ฉัน แค่ แสง และสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะดู เธอ Oh baby, oh baby, oh baby, oh oh, โอ้ฉันจะจูบ เธอ
ของขวัญที่เนี่ยจะมอบให้นะครับ ก็คือ ตัวนี้นี่เอง คือว่า ไปหาซื้อมาแทบตายเลย เพราะว่า อยากจะมอบให้คนที่ ให้แฟนคลับทุกคนแหละ แต่ว่าคือมันก็มีชิ้นเดียวเนาะเพราะว่าหายากมากคือหายากมากๆจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ขาดตลาดมากก็คือ วันนั้นทั้งวันเลยไปหาตามหาไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่ากีตาร์เลเล่นะครับ ก็คือ อยากจะให้เป็นตัวแทนเนี่ยที่ระลึกเอาไว้ในสำหรับของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ในวันนี้นะครับ เซ็นสดเลยเนาะ โอเค ทุกคนที่มานะครับ ก็
ขอบคุณมากๆ
ทุกคลิปถ่ายเองนะ ไม่มีใครเห็นด้วย ไม่เขินด้วย เป็นคนอย่างนี้แหละ